ที่อยู่กันมา2 เดือนอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำเขาให้ความรักเราแบบเยอะมากจริงๆค่ะ
เหรอ
จำชื่อได้แล้วหนึ่งคือจำชื่อสมูทตี้ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
สองเวลาเขาเจอเราเขาจะต้องวิ่งเข้ามาทักทายก่อนแล้วเขาจะชอบมานอนกอด
นี่เป็นเรื่องของสุนัขนะฮะมันไม่ได้มีเพียงเท่านั้นดูภาพต่อครับมันไม่ได้
ค่ะ
โอ้มันน่ารักจริงนะเนี่ย
มีเพียงเท่านั้น มันมีภาพที่นี่หลังบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่นี่
นี่หลังบ้านนะครับ
ก็
บ้านจนๆนะท่านผู้ชมบ้านไม่ค่อยมีอันจะกินเท่าไหร่นะฮะนี่ที่เล่นของหมาแมวนะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ ก็ฮะเล็กๆน้อยๆ
วิ่งหมด
โอ้โห
นะครับนี่
หน้าบ้านค่ะ
ที่อยากให้ดูช็อตนี้คือช็อตหน้าบ้านเธอ
ใช่หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านก็เล่าก่อนเลยค่ะอันนี้ก็ใส่ชุดมหาลัยหน้าโล้นมากคือ
หนูเล่า
<laughs> ลูก
เลี้ยงแมว
แมวโดนมาทิ้งบ่อยอันนี้ตัวของหนูอันนี้หนูเก็บมาเลี้ยงชื่อชิปปี้
นี่คือภาพในอดีตนะครับ
อันนี้ขอพอสแล้วกันอันนี้ก็ ตอนที่น้องเขาคลอดลูกอะเนาะคือหวายไม่เคยเลี้ยงแมวมาก่อน ตอนนั้นช็อตแรกคือที่ทุกคนให้เห็นคือหวายหลังจากกลับมาจากมหาลัย
ครับ
คือจะเอาอาหารมาให้น้องๆทุกตัว
ฮะ
เป็นปกติประจำอยู่แล้ว
เป็นปกติประจำทุกวัน
แมวที่เราเลี้ยงหรือแมวนอกบ้าน
แมวนอกบ้านค่ะตอนนั้นยังไม่ได้เลี้ยงแมวค่ะ
แมวนอกบ้านแมวจรจัด
ครับ
ก็คือให้หมดแล้วคือมันก็จะรู้มันก็จะรักเนาะทีนี้
มันก็จะมากันบ่อยๆ
ขอบอกว่าใช่มาบ่อยมาก อันนี้คือหน้าบ้านหนูถัดไปอีกเดินไม่อีกกี่ก้าวเนี่ยคือวันนั้นเราก็ตกใจเราได้ยินว่าคนบอกว่าเอ้ยมีแมวมาเราก็เอ๊ะพูดถึงแมวตรงนี้หรือเปล่า
ฮะ
สรุปไม่ใช่หวายเดินไปเช็คเองมีคนเอาแมวมาทิ้งทั้งถุงเลยค่ะเป็น
โอ้
เอามาทิ้งแล้วคือ ดูออกอะค่ะว่ามันยังออกแบบคือไม่ควรที่จะเอาออกมาจากแม่เขาอะค่ะคือยังต้องการนมอยู่เพราะว่า
อ๋อยังเด็ก
อ๋อลูกแมวมาทิ้ง
ตาเขาใช่ตาเขาเนี่ยเพิ่งลืมขึ้นเองค่ะ
โอ้โห
กี่ตัว
6 ตัวมีวันหนึ่งที่หนูเดินไปให้อาหารอีกใช่ไหมคะก็คือจะให้กลุ่มนี้อยู่แล้วแล้วก็ไปให้กลุ่มนี้อีกคือเป็นกลุ่มใหม่ที่เข้ามา
ครับ ครับ
แล้ว มันหายไปหมดเลยลูกแมวหายไปหมดเลยหนูก็เลยงงว่าเอ้าหายไปไหนทำไมเหลืออยู่ตัวเดียวตัวสีขาวตัวนี้ตัวเล็กตอนนั้นเล็กมากเล็กเท่ามือหนูก็แบบไม่อยากปล่อยมันอยู่คนเดียวใช่ไหมหนูก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
มองไปแต่ละซอยไปแต่ละซอยไปดูว่าเอา
ไม่มีแมว
ตา
มีน้อง
เลย
มหาอ่า
ไปไหน สรุปไปเจอตรงซอยข้างๆค่ะคือมันคงกลัวเสียงรถตัวนึงเนี่ย
อ่าฮะ
มันโดนรถชนทับ มันโดนรถทับอะไรเงี้ย
ตาย
ครับ
แล้วคือเราเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องนี้อยู่แล้วเราก็โอ้ร้องไห้ฟูมฟายแบบโกรธมากตะโกนลั่นเลยว่าใครชนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แตกตื่นกันออกมาหมดเลยอย่างเงี้ยก็เลยได้น้องมาเลี้ยงคือโทรหาคุณพ่อคุณแม่ว่าจะไม่มีวันปล่อยตัวนี้ไว้อยู่คนตัวคนเดียวแน่นอนก็เลยเอามา
ฮะ อ๋อ ก็เลยเอาแมวตัวนี้มาเลี้ยงท่านผู้ชมเลี้ยงจนมัน่โตท่านผู้ชม
ใช ค่ะ
พอมันเริ่มโตเป็นแมวตัวเมีย
ค่ะใช่
เลี้ยงพอมันโตไปสักพักก็เลี้ยงปล่อยคือไม่ได้เลี้ยงกักขัง
ใช่ค่ะ
พอมันเริ่มโตสักมันเป็นสาวมันไป featuring ครับท่านผู้ชม
ใช่
เขาเรียกภาษาแมวภาษาหมาเขาเรียกไปติดสัตว์
แต่ที่มันเท่ไปกว่านั้นคือตอนที่เขาไป featuring กันเนี่ยพอเสร็จเขาก็ท้องใช่ไหมเขาก็ต้องอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะใช่
ครับ
ท่านผู้ชมเขารู้ว่าแมวเขาจะคลอดเขาทำคลอดเองครับ
ฮะ
ค่ะโอ
อ่า
นี่เป็นภาพถ่ายมานานแล้วนะฮะถ่ายตอนที่ว่ามันกำลังจะคลอด
เคค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมดูภาพนี่ฮะนี่
อันนี้คลอดออกมาแล้วโอ้ my god ตัวแรกดูออกเลยค่ะ B1 B2 ตัว 3
นี่คุณทำคลอดเองเหรอ
ใช่ค่ะตัวที่4
คุณเนี่ยนะทำคลอดเอง
ใช่ค่ะ
แล้วทำยังไงคุณทำยังไงอ่ะ
คือเราก็อยู่ให้มันคือแมวเป็นสัตว์ที่ต้องการคนอยู่ด้วยเวลาคลอดเราก็อยู่ให้แล้วก็เวลาเหมือนเขาเราเห็นว่าเขาหายใจไม่ดีเราก็ช่วยเหมือนบอกว่า
อ๋อนวดท้อง
ลูบเขานวดท้องใช่แล้วมันก็จะออกมา
ให้มันไม่ล้มเบ่ง
นี่ออกมา4ตัวอย่างนี้เลย
ค่ะต้องใช้
นี่ใส่ถุงมือ
ใช่ใส่ถุงมือ <laughs> ด้วยอันนี้ที่แบบว่าเห็นอยู่คือที่จริงวิดีโอที่ลงค่ะมีการบรรยายด้วยนะคะ
เหรอ
มีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษค่ะให้ทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงอันนี้ตอนเดินได้แล้วค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงยังไง น่ารักมากนี่เริ่มเดินได้แล้วท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับแมว4ตัวไม่เหมือนกันนะครับแสดงว่า featuring จริงๆนะครับคง featuring หลายหลายคนนะฮะ นี่ก็ออกมาใช่ไหมฮะแล้วก็เลี้ยงมาเลี้ยงหมดเลย
เลี้ยงหมดค่ะแต่ว่า
นี่เดี๋ยวดูไปก่อนดูไปก่อนนะฮะนี่เลี้ยงเอาเสียชีวิต3ตัวเหรอทำไมอ่ะ
sad ค่ะ sad มาก
เหรอทำไมอ่ะ
sad มากเรื่องนี้ช่วงปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะรู้ว่า หนูประสบอุบัติเหตุเจออะไรหลายอย่างแล้วก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
ใช่ ใช่
ครับ
วันนั้นจำได้ค่ะเป็นวันที่ต้องเข้า ICU ใช่ไหมคะ ก็เข้า ICU ไปเสร็จ <laughs> ไม่พอค่ะเป็นวันคอนเสิร์ตของแฟนหนูเองจัสตินบีเบอร์
โอ้ตายตายตายแฟนเธอ
ซื้อบัตรมาเรียบร้อยอดไปค่ะไม่ได้ไปอันนั้นยัง
โอ้ อ๋อ
อันนั้นก็เสียใจมากแล้วแต่ว่าที่เสียใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือคุณพ่อโทรมาหาแม่
ว่า
แล้วคือตอนแรกเราเห็นหน้าแม่เราก็แบบเกิด something wrong แบบไม่โอเคแม่ก็แบบ oh my god จะบอกหวายไง oh my god oh my god หวายก็แบบอะไรคืออะไรแล้วคือเราก็สภาพไม่ค่อยไหวนะคะแม่ก็หันมาบอกว่าไม่อยากบอกเลยอะอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกอะไรเงี้ยก็
ต้องบอก
B1 แบบหายไปอะไรเงี้ย
อ๋อจะตั้งชื่อ
แมวหาย
B1 หายไป
แมวไว้ 4ตัวว่า B1
ใช่ B1 B2 ฟิลิกมารี
อ๋อ B1 B2 ฟิลิกมาลี
ใช่
B1 หายไป
B1 หายไปแล้วหายไปแบบหายไปเลยอะค่ะแล้วคือเขาเนี่ยคืออย่างที่บอกเราเลี้ยงฟรีคือปล่อยลงมาข้างล่างแต่เพราะเขาเด็กมากใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้ปล่อยไปไกลมากแต่เขาจะขึ้นมาข้างบนตลอดมานอนด้วย
หายแบบหายไร้ร่องรอย อ๋อ
มันหายไปเลยแล้วคือหนูก็งงว่าทำไม หลังจากนั้น B2 ค่ะตอนนั้นก็อยู่โรงพยาบาลอีกรอบ
อ่า
ครับ
อยู่โรงพยาบาลอีกนะคะก็
อ่า B2 หายไปอีก
ไม่หายค่ะทีนี้พี่เลี้ยงหนูอยู่
อ๋อเหรอ
แล้วพี่เลี้ยงหนูเห็น งูงับหัวมัน
โอ้
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
งูหลามมาดิ
งูเหลือม
งู
งูเหลือมเหรอ
เลยนะคะ
เหลือม
ไม่พอค่ะเสร็จมีอีกค่ะตัวสุดท้ายแล้วตัวที่3ตัวที่ตายสุดท้าย
อ่า
คือขอบอกเลยว่าตายตามที่ตัวที่รักหนูที่สุดนะ
อ่า
ใช่ตายตัวที่รักหนูมากที่สุดเรียงตามเลยค่ะเรียง
ครับ เรียงตาม
อ่า
ครับ
ตามลงมา
อ่า
อ่ะตัวที่สาม
คือตัวสนิทมากที่สุดตัวที่3ฟิลิกเป็นตัวที่แม่รักมาก
อืม
ตาย
แม่เพิ่งเล่นกับมันอันนี้หนูนอนอยู่เพิ่งเล่นกับมันไม่ถึง5นาทีแม่หาไม่เจอเสร็จเดินไปเจอตัวยังอุ่นอยู่น้ำลายฟูมปาก
เอ้า
อ้าว
แล้วแม่ก็ตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็เลยรีบขึ้นมาบอกหนูแล้วพอพา ไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าคือเขาโดนพิษแหละ คงจะเป็นพิษงูแต่มันอาจจะได้ยินเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึง5
ไอ้ ย
อ๋อ
นาทีหันมาแล้วคือมันไปแล้วแล้วคือมันเร็วมากแล้วแม่โกรธมากเลยพังกำแพงทิ้งเลยค่ะ
โอ้โห
โอ
ตัดต้นไม้ทิ้งหมดเลยแล้วก็สร้างใหม่คือโกรธมาก
้
เหลืออยู่ในชื่ออะไรครับ
มาลีค่ะ
มาลี
มาลี
คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะสี่ตัวที่รักค่อยๆตายไปตัวที่รักที่สุดตายที่หนึ่ง
ใช่
แล้วก็ค่อยตายตัวที่สองแล้วตัวที่สามไอ้ตัวที่เฉยๆอยู่
ใช่ ไม่รักรักแต่ว่าตัวที่มันตายไปคือมันติดไงฮะมันติดหนูแต่ไอตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแบบฉันชิลอยู่คนเดียวได้อะไรประมาณเนี้ย
แค่ โอ้โหไม่
อ๋อ
ค่ะ
น่าเชื่อเลย
เดี๋ยวดูภาพหนู
ดูต่อ
อ่ะ
นี่คือตัวที่เหลือคือมาลี
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับ
อันนี้ที่อุ้มอยู่คือชิปปี้แม่
นี่กะเอาไปว่ายน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้ตัวแม่ชื่อชิปปี้ตา
อ๋ อนี่ตัวแม่
สิบเอ็ดตัวแม่
ฟ้าสวย
โอ้ดูสิ
ใช่น่ารักอ่ะ
แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมพวกนี้แมวจรจัดหมาจรจัดนะฮะ
ใช่อันนี้มาลีตัวลูก
นี่โอ้ตายแล้วอุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ตัวลูกใหญ่กว่าตัวแม่
ใช่ตัวลูกใหญ่กว่า
โอ้ดูแม่ออกไปทางกลัวๆนะฮะ
ใช่
<laughs> กลัวลูก
แม่ออกไปทางกลัวๆลูกอยู่ด้วยกันเลย
อยู่ด้วยกัน
แล้วกับสุนัขเขาไม่ทำอะไรเหรอ
ไม่ค่ะดีมากใช่
เหรอ นี่ท่านผู้ชมดูนี่
โอ้
อันนี้แ
นะ
น่ารัก
นี่แม่นอนอยู่ท่านผู้ชมดูภาพนะนี่เขามาหา
ม่นอนอยู่
อุ้ยน่ารักมากช็อตนี้
นี่ ดูที่ช็อตนี้เขามาหาแม่เขา
เออมาหาแม่ทักทายแม่
ปั๊บโอ้แม่เลีย
โอ๊ ย
แล้วท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าเลียเพราะความรัก
ครับ
ใช่
ไม่ใช่แม่กลัว
ไม่ใช่เพราะความรัก
อ๋อเห รอ
ไม่ใช
ฮะ
นี่คือ่ภาพที่เกิดขึ้นที่บ้านของน้องหวายครับผมชอบมาก
โอ้น่ารัก น่ารักมาก
น้องหวายรู้ไหมว่าการมีจิตใจดีมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าน้องหวายรักสัตว์อย่างเงี้ยลูกไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็นแมวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันจะทำให้เราเนี่ยจิตใจสบายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
แล้วเหมือนกับ เรามีเพื่อนนะ
อืมจริงๆ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือโตหนูโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงสุนัขเลยคือคุณแม่เนี่ยตอนนั้นเรียนคุณแม่เป็นเด็กนอกเรียนอยู่ LA
ร้อยเอ็ดอะไรเหรอคะอ๋อไม่ใช่
<laughs> เรียนอยู่อเมริกาค่ะ
ลอสแอนเจลิส
ลอสแอนเจลิสลอสแอนเจลิส
เออ
หิ้วหมาทั้ง5ตัวกลับมาอยู่ประเทศไทยด้วยใช่
โอ้โห
ต้องเรียนนิดหนึ่งเผื่อถ้าที่ท่านทราบคุณแม่ที่ว่านี่จริงๆเป็นลูกเลยนะเป็นลูกของคุณสปันเธียรประสิทธิ์คุณ
ถึงขนาดนั้น ค่ะ
ครับ
สปันนี่เป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเรื่องเสื้อผ้าเลยนะผมยังไงก็ยังยกให้ท่านอยู่นะฮะว่าท่านคือมือหนึ่งของประเทศท่านเป็นคนที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยมีเสื้อผ้าที่สุดยอด
โอ้ขอบ
ครับ
แล้วก็ มีการตัดเย็บมีดีไซน์มีอะไรต่างๆคุณสปันเนี่ยเป็นคนทำทั้งหมดถูกไหมคะถูกไหมครับและทุกวันนี้คุณสปันยัง
เออ
ทำอยู่ท่านผู้ชมใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณสปันคุณแม่ยังเย็บอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก
มากค่ะ
คุณแม่ได้ถ่ายทอดสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้ลูกความรักเนี่ยเวลาที่มีต่อสัตว์มีต่อสิ่งของมีต่ออะไรเขาก็เลยมีชีวิตที่มีความสุขอยู่กันตรงนี้หวายขา
<laughs> ค่ะ
วันนี้มาออกรายการเรามีอะไรอยากจะพูดถึง ความรักสัตว์หรือกับคนที่ดูอยู่บ้างไหม
อยากจะบอกว่า คือหวายเนี่ย รักสัตว์มากรักมากจริงๆแล้วคือพยายามทุกวิธีที่จะช่วยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการช่วยช้างช่วยลิงอะไรอย่างเงี้ยคือจะช่วยตลอด
อืม
อยากที่จะบอกทุกคนว่าสัตว์ทุกชนิด
อืม
มันมีหัวใจหมด
โอ้
คือเวลาหวายไป ดูในคือจะตามใน Facebook อะค่ะไอ้ street dog อะไรอย่างเงี้ยเพิ่งไปเห็นมาว่า ทางต่างจังหวัดเนี่ยค่ะจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไรเอาหมาไปแขวนคอเพราะจะกินกัน
โอ้โห
อ๋อ
อยากจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้หวายแบบอยากจะ ไม่อยากจะพูดออกมาเลยอะค่ะ
<laughs> โมโห
มันแค้นมากค่ะ
อ่าโอเคครับ
อ๋อเหรอเหรอ
โมโหแค้นแล้วไม่รู้
เหรอ
คือมันไม่มีคำบรรยายค่ะอยากจะบอกอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าสัตว์ทุกชนิดมันมีหัวใจหมดไม่ว่าจะเป็นหมูเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอยากที่จะให้ทุกคนเข้าใจด้วย
ว่าพูดถึงหมูเหรอครับ
ไม่ใช่
ใจเย็น
ค่ะก็ ที่นี่เนาะประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายออกมาให้กับ สัตว์หลายๆชนิดใช่ไหมอย่างที่เมืองนอกเขาจะมีกฎว่าเฮ้ยเรามีสุนัขเรามีแมวเราต้องมีแบบไมโครชิปให้เขาหรือว่าเราจะต้องดูแลเขาอย่างดีเราจะต้องมีบ้านที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เนี้ยบางทีแล้วเห็นแล้วมัน
ครับ
<laughs> ตกใจขอโทษนะ
โอ้ลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรใจเย็นครับ
น่าสงสารนะจริงๆนะท่านผู้ชมเด็กคนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยจริงๆเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆน่ารักมากลูก
ขอโทษ คือไม่เคยพูดออกอากาศนะคะแบบอยากที่จะให้
อ๋อโถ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 
มีกฎหมายออกมา
หวาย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 กินเนื้อสัตว์หรือเปล่า
ไม่กินเนื้อสัตว์บก
ไม่กินเลิกแม่
<laughs> เดี๋ยวไม่ ขำแล้วเริ่มขำโอเค
ไม่กินแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เนื้อสัตว์บอก ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งบอกไปบอกแม่นี่ผมเล่าให้ฟังไปบอกแม่แม่ไหวจะเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วนะเนี่ยแม่บอกไม่ได้นะลูกหลายเรื่องจริงแล้วก็เลิกกินสัตว์บกไปหมดเรียบร้อยแล้วต่อไปอีกสักพักเชื่อเถอะไปเห็นปลาสวยๆว่ายเลิกกินปลาอีก
ไม่คือที่จริงตอนแรกหนูอะขอแม่ไม่กินเนื้อสัตว์เลยค่ะแต่ว่าพอตอนนั้น13ใช่ไหมคะ
วาย เออ เออ
แม่ก็เลยบอกว่าต้องอย่างน้อยทานซีฟู้ดอะไร
อืมอืม
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยกะจะเลิกตอน20แล้วพอเลิกแล้วเหมือนมันไม่ มันปรับตัวไม่ทัน
เออเออเออ
ใช่ก็เลยพยายามตอนนี้พยายามแบบว่าเลิกทานทุกอย่าง
วายขาแต่ซีฟู้ดอร่อยไหม
<laughs>
ซีฟู้ดอร่อยซีฟู้ดอร่อย
คือบ้านเรามันทำซีฟู้ดอร่อยเนอะแต่ว่า <laughs> แต่ถ้า
ดูสิ
แต่จะเลิกเราจะอยากเลิก
อย่ามาบอกเขาอีก
เนี่ยท่านผู้ชมดูเด็กผมบอก insight ของผมมันน่ารักแบบนี้แล้วอยากให้ท่านเห็นนะคนเราทำอะไรได้เล็กๆน้อยๆแม้แค่นิดหนึ่งท่านจะทำอะไรก็ได้แต่ทำเพื่อผู้อื่นอะทำเพื่อคนอื่นมันดีนะแล้วมันได้กับตัวเราเองด้วยและได้กับไอ้ชีวิตเล็กๆน้อยๆตรงนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมเนี่ยท่านผู้ชมเลี้ยงไว้ก็ด้วยความรักด้วยความเอ็นดู
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อาครับ
ผมเนี่ยฝึกฮะ
อา
ทำไมครับ
อาสัญญานะว่าอาจะไม่กินหนูอ่ะ
ไม่กินไม่กิน ไม่กินอาสัญญาอาเรียกของอามา
ไม่กิน
เห็นปะผมก็รักของผมเห็นปะเข้าใจปะ
ค่ะได้ โทษทีค่ะโอ้
มาดีใจมากดีใจมากที่ได้รู้จักเธอในอีกแง่มุมดีใจเหลือเกินที่ได้รู้จักหวาย
ซื้อ ค่ะ
กามิกาเซ่ครับ
โซลทาวเวอร์ครับคู่รักไปคล้องกุญแจพิพิธภัณฑ์ในพระราชวังเคียงบกนะครับอันนี้ดังมากอยู่กลางเมือง
โซทาวเวอร์ คลองชองเกซอน
นี่คือสวนสนุกที่มันอยู่ใน indoor และอยู่ในห้างช้อปปิ้งที่ย่านใหม่ที่สุดและดังที่สุดนั่นคือย่านเมียงดงครับ